สวัสดีครับ วันนี้ไปตลาดมาครับ เลยได้ปูมา ซื้อมา1 กิโล เดี๋ยวเราจะไปนึ่งแล้วก็ไปปิ้งกันนะครับ ใช่ปูนาป่ะครับเนี่ย ปูนาเนาะ กล้ามใหญ่ๆเลยครับ เดี๋ยวไปน็อกน้ำแข็งกันนะครับ
เดี๋ยวก้นๆก็พอแล้วไม่ต้องใส่เยอะ
ปูนาเราก็น็อกน้ำแข็งแล้วนะครับ ไปดูกล้ามเบ้อเร่อเลย เอาไปย่างนะ แล้วก็เอามานึ่ง โอ้ตายเอา ดู ใหญ่เท่า ใหญ่กว่านี่อะที่หนีบอีกอะ ดูครับ มันเยิ้มๆเลย ปูนานะครับเนี่ย เดี๋ยวเอาไปปิ้งกัน น่ากินมาก น่ากินมาก เราก็มาลงปิ้งกันนะครับ ดูมันเลย เยิ้มๆเลย ปูนาตัวใหญ่นะครับ เอาข้าวเหนียวปั้นแล้วก็จิ้มตรงไข่มันนะ อย่างแซ่บ ทำแจ่วหน่อยนะครับ อากาศยามเย็นเหมือนเดิมนะครับ อยู่บ้านเหมือนเดิม ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างนะครับ ลงคลิปหน่อยวันนี้ดอกไม้สวยๆ บรรยากาศหนาวๆนะครับ แล้วก็ปิ้งปู ย่างปูกัน อากาศตอนเย็นนะครับ ที่เดิมหน้าบ้าน เดี๋ยวรอกินปิ้งปูด้วยกันนะครับ อันนี้ไม่ได้ว่าเขาไม่ได้เรียกว่านึ่งนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ครัวดูดิเต็มทัพพีอ่ะ
ครัวปูนะ ตัวหนึ่งเต็มทัพพีครับ สีสวย ดูกล้ามมัน
อ๋อ
กล้ามเท่าแขน
น้ำ
มันมียำลูกชิ้นเนาะ
รู้จักงานอะไรดีเนาะ
เสร็จแล้ว ปูนานะครับ ซื้อมา1 กิโล มูลค่า 40 บาท ทำได้2เมนูนะครับ ดูโอ้น่ากินว่ะ หอมมากครับ อย่างหอมอ่ะ ได้กินนะครับ สุดยอดอ่ะ สวัสดีเป็นทางการนะครับ ปูเราก็เสร็จแล้วนะครับ ปูนา ขาใหญ่ ดู มันเยิ้มๆเลยครับ ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ ซื้อมาโลนึงครับ 40 บาท มันลองน้ำจิ้มนะครับ ซีฟู้ด ใส่อย่างนี้เลย ใส่กับมันปูนะ เหมือนปูไข่ดองเลย <laughs> แต่นี่เป็นปูนานะครับ แต่ตัวใหญ่มาก แล้วมันก็เยิ้มๆด้วย ดู ใส่ลงปากเลยครับ อย่างเงี้ย อย่าไปรอมันเลย หอมมันมากนะครับ ปูนามาย่างมันก็หอมนะครับ แล้วก็มันนึ่งนะ ดูขามเลย ปูนา ซ้ำกันเลย เนื้อแน่นมากครับข้างใน
โอ้ยกระแทกจอมาจำ
อุ้ย ดูดิ ปูนานะครับเนี่ย รอทำไมล่ะครับ เอาอีกทีสิครับ เยิ้มๆ ใส่ปาก เนื้อแน่นอะ ดู แน่นเปี้ย โหดูดิ แสบอีหลี ตัวมันก็มีอยู่นั่นนะ ดู ไข่เยอะๆเลย ลองให้สักตัว อย่างนี้เลยแล้วกันนะ จิ้มอย่างนี้เลยแล้วกัน คุยกับซีฟู้ดเยิ้มๆ
เอ้า โอ้ กดแต่โดนละฮือ ถ่ายโลด
โอเคครับ แซ่บ ปูนา นานๆ จะได้กินทีครับ แซ่บมาก โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ครับ